สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศของหอศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือ เอ็ม เอส ยู Art Gallery สถานที่ที่รวบรวมผลงานศิลปะอันทรงคุณค่า และเป็นศูนย์กลางแห่งความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยค่ะ หนึ่งนะคะ ความเป็นมาและแนวคิดของการแสดง ก่อตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม เผยแพร่และส่งเสริม จัดแสดงงานจิตรกรรม ประติมากรรม ศิลปะร่วมสมัยค่ะ สองนะคะ วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของการแสดงค่ะ จุดเด่นนะคะ มีผลงานหลากหลาย และสะท้อนบริบททางสังคม บรรยากาศเหมาะแก่การเรียนรู้ค่ะ จุดด้อยนะคะ พื้นที่จัดแสดงจำกัด ประชาสัมพันธ์ยังสามารถพัฒนาได้ค่ะ สามนะคะ ความประทับใจค่ะ หลังจากที่ได้เยี่ยมชมหอศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้ว ต้องบอกเลยว่าที่นี่เต็มไปด้วยพลังแห่งศิลปะ และความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นผลงานของ ศิลปินรุ่นใหม่ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านลายเส้น สี และวัสดุต่างๆ หรือแม้แต่ผลงานศิลปะ ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและสังคมไทยในมุมมองที่แตกต่างออกไปค่ะ สี่นะคะ การนำประสบการณ์จากการชมการแสดงไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ศิลปะไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เราในหลาย ๆ ด้าน เช่น ช่วยเรามองโลกได้กว้างขึ้น และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและมุมมองที่หลากหลาย เป็นพื้นที่ให้เราได้ผ่อนคลายจากความเครียด และเติมพลังให้ชีวิตค่ะ
ห้า ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงการแสดง เพื่อให้หอศิลป์สามารถตอบโจทย์ผู้เข้าชมได้มากขึ้น อาจมีการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น เพิ่มกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ผู้ชมมีส่วนร่วมกับศิลปะมากขึ้น หรือขยายความร่วมมือกับศิลปินทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างนิทรรศการที่มีความหลากหลาย หก ความสำคัญของหอศิลป์ต่อวงการศิลปะและชุมชน หอศิลป์เป็นเวทีให้ศิลปินรุ่นใหม่ได้แสดงผลงาน เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เจ็ด อิทธิพลของศิลปะที่จัดแสดงต่อสังคม ช่วยกระตุ้นให้เกิดการตั้งคำถามและส่งเสริมการเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม แปด การมีส่วนร่วมของผู้ชมในการสร้างสรรค์ศิลปะ อาจส่งเสริมให้ผู้ชมมีปฏิสัมพันธ์กับงานศิลปะ เช่น กิจกรรมเวิร์กช็อป หรือเปิดโอกาสให้ผู้ชมมีส่วนร่วมในนิทรรศการ เช่น การแสดงความคิดเห็น หรือการสร้างงานศิลปะร่วมกัน เก้า บทบาทของหอศิลป์ต่อการศึกษาและวิชาการ หนึ่ง เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและนักวิจัยด้านศิลปะ สอง สนับสนุนการศึกษาเชิงปฏิบัติผ่านกิจกรรมทางศิลปะ สาม จัดโครงการแลกเปลี่ยนทางศิลปะกับมหาวิทยาลัยและองค์กรอื่น ๆ
และขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆเข้าชมนิทรรศการ ผลงานสร้างสรรค์ศิลปนิพนธ์ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลงานสร้างสรรค์ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสอง ชิ้น จัดแสดงผลงานระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอศิลป์พระพิฆเนศวร หนึ่ง และ สอง ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และทางมาคณะศิลปกรรมศาสตร์ จะอยู่ระหว่างคณะสถาปัตยกรรมกับคณะการบัญชีและการจัดการ และจะอยู่ตรงข้ามกับสระน้ำคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ